สวัสดีค่ะเพื่อนคนช่อง Tararat Sriurai ดอทคอม ค่ะ นี่อยู่ช่อง Tararat Sriurai ดอทคอม เองนะคะเพื่อนอ้อจะทำคลิปจัดกระเป๋ากันเถอะค่ะธีมแนว ฟาร์มและอินดี้หน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเออ ที่ตั้งใจ ทำคลิปอันเนี้ย มอบเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่พี่รักมากที่สุดก็คือ นายวันชัยแดงเจริญก็คือ นามชื่อว่า พี่ฮิโนะนั่นเองนะคะเพื่อน พี่โนยา เป็นยุติ ผู้หญิงที่ที่หนูไม่ถูกกันนะ ห้ามมายุ่งเด็ดขาดเลยนะ เพราะพวกหนูกลุ่มเดียวกับทางจะจะไปเคลียร์ กับพวกมัน เพราะพวกเราเอาจริง ถึงอย่างนี้ไงหนูอยากปกป้องพี่ไง ที่ต้องกลับมาที่นี่ให้ไวที่สุดหนีเกิดหนีจากพวกมันให้ได้ที่สุด เพราะเราจะไปเคลียร์จากพวกมันเอง และพี่ต้องอยู่เฉยๆพวกเราต่อว่าพวกนั้นเอง พวกผู้หญิงที่มา ทำร้ายจิตใจพี่ยังไงล่ะ แล้วก็พี่โหน่ต้อง ควรตาสว่างมากกว่า อย่าหลงเชื่อในความมืดของพวกมัน เพื่อนๆ เรื่องนี้ขอเตือนภัยให้กับผู้คนด้วยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเรื่องเซ็กอันตรายกับพวกเรามากๆเลยนะคะ เพราะพวกเรา เมื่อก่อนเคยตั้งชื่อว่าแก๊งสายสืบ แต่โดนพวกมันยึดชื่อแก๊งไปแล้ว ไม่ใช่เราคอยจะ ให้จัดกระเป๋าให้ดูนะคะ กระเป๋าอันเดิมเลยนะคะเพื่อน อันนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะในความแล้วเข้าในความแล้วแน่นอนค่ะ แล้วก็พี่โนต้อง ต้องสู้กับมัน และพี่โนต้อง กลับมาอยู่ที่นี่ ห้ามอยู่ชลบุรีนะ พวกมันอยู่แถวนั้นแน่นอน เพราะเราจะเอาเรื่องถึงที่สุด ที่ทำร้ายจิตใจพี่ไงล่ะ เออพอเดี๋ยวใส่นี่ก่อนก่อนเลยนะคะเพื่อนใส่บรรทัดกันก่อนเลย แต่ปาให้ดูนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ อุ้ย ใส่ลิฟิกนะ ใส่ลิฟิกเทปอย่างนี้นะคะเพื่อนโฟกัสไว้เนาะ โฟกัสให้ จัดตามกันได้ด้วยนะคะ ในธีมนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนคนจะจัดแนวกระเป๋าแบบไหนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ นะคะ แล้วก็ พวกเราเป็นพยาน ว่าพวกกลุ่มพวกใส่ต้องโดนตำรวจจับกุม ห้ามมุมลุกหมู่หกปันแก้ว ไม่งั้นพวกเราจะจับกุมได้แน่นอน ต่อไปใส่ปากกา ปากกาสีอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ดินสอนะคะเพื่อนดินสอดินสอเปลี่ยนไส้นะคะและหน้ากากฮักทิโน่ค่ะ เป็นเครื่องล้างไว้ก่อน แล้วต่อไป ใส่ปากกาแดงกับปากกาดำนะคะ นี่ เพื่อนได้ยินเสียงปากกาเยอะเลย นี่ ซื้อมาเยอะเลยนะคะ ต้องใช้ตูนิดหน่อยนะเผื่อเวลาไปโรงเรียนก็ ก็พกไปเป็นเครื่องล้างไปก่อนแหละ แล้วพี่โหน่หนูมีของขวัญให้เป็นเครื่องเขียนนะ เพราะหนูไม่มีงบ พี่โหน่หนูบอกพี่มาก่อนนะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นมาจีบพี่อีกอะบอกหนู พวกเราจะต่อว่าคนนั้น จะเอาเรื่อง ที่วางยาหลงเสน่ห์ ให้กับรุ่นพี่ว่าก่อนจะฮาราม พี่หนูต้องควรทิ้งยานั้นซะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ใช่หลักพี่นะ เพราะพวกเราทุกคน กลุ่มแก๊งเซเลอร์มูน จะปกป้องเจ้าชายไม่ให้คลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ในคลิปนี้ด้วยกระดิ่งไม่พลาดชมคลิปใหม่ด้วยนะคะเพราะว่า ขอฝากเตือนภัยทุกคนด้วยค่ะพวกผู้หญิงที่ติดเซ็กทั้งหลายแหล่ อย่ามาเข้าใกล้พี่ชายของฉัน ไม่อย่างนั้นพวกเราจะเรียกตำรวจมาจับพวกแก ถ้าพวกแกไม่อยู่ทำร้ายพี่หนูแล้วก็ เจอดีกัน